นะคะ ทุกวันนะคะอาจจะไม่ได้ไปทักทายใครนะคะเพราะว่าบางทีพี่สาวพาไปกินเขียนโคกกรวดนะคะสวัสดีตอนเย็นครับคุณตูนสวัสดีนะคะสวัสดีพี่วิเศษนะคะสวัสดีค่ะ ใจค่ะขอบคุณค่ะพี่จอย มาส่งกำลังใจยามเย็นให้น้องทีนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยตูนมานี่ตูนก็ไม่ได้ไลฟ์ตรงเวลาสักวันนะคะ คุณวิเศษค่ะผมพี่พิสิทธิ์น้อยสันป่าตองนะคะ พี่พิสิทธิ์น้อยสันป่าตองสวัสดีครับคุณยายหาฤทัยนะคะพงศิษฐ์นะคะผม อ่า หนุ่มใต้แดนอีสานแฟนเพจบอกว่าสวัสดีครับผมกิ่งแก้วพากินพาเที่ยวนะคะ เป็นอยู่วันเดียวหรือยายตูนตาเอ๋เนี่ย <laughs> ยายยายยูนยายยูนนะ <laughs> พี่พิสิทธิ์น้อยนะคะ คุณยายไทยบอกว่ากอดยายยูนจ้านะคะพี่สาวขวัญสวัสดีพี่น้อยค่ะพี่ชังกี้สวัสดีแม่น้องทีค่ะ น้องสาวเกิ้งสวัสดีพี่เล็กนะคะพี่แจงบอกสวัสดีค่ะพี่วันชัยแล้วก็น้องสาวเกิ้งสวัสดีค่ะพี่เล็กน้องสาวเกิ้งบ้านมืดเลยค่ะ ไปกินข้าวที่เขาสามมุกเลยค่ะไปกินข้าวที่เขาสามมุก พี่เล็กบอกว่าสาวเกิ้งสวัสดีค่ะคุณยายแม่บอกใช่ใช่ค่ะแค่หลักพันก็ดีใจแล้วนะคะเนาะ มันต้องมีสคริปต์อะเนาะคุณยายค่ะเดี๋ยวมันจะมีสคริปต์นะคะคุณยายไทยนะคะพี่พิสิทธิ์น้อยนะคะ คุณยายไทยบอกว่ากอดยายยูนจ้านะคะพี่สาวขวัญสวัสดีพี่น้อยค่ะพี่ชังกี้สวัสดีแม่น้องทีค่ะนะคะแม่น้องทีสวัสดีจ้าคุณวิเศษนะคะขอบคุณแปดท่านนะคะที่อยู่ด้วยกันขอบคุณนะคะ ใจค่ะขอบคุณค่ะพี่จอย มาส่งกำลังใจยามเย็น <laughs> แววนะคะพี่ไลล่าสวัสดีคุณยายไทยแม่น้องทีสวัสดีค่ะแม่น้องทีบุญมีนะคะสวัสดีค่ะ อ่าคุณยายแววนภพาสวัสดีค่ะพี่วิ พี่มาดามจอยบอกคุณภูผาทักทายยามเย็นจ้านะคะคุณภูผานะคะบอกสู้ๆไปด้วยกันค่ะนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งสองท่านตูนกลับโคราชแล้วก็ไลฟ์ปกติค่ะแล้วก็ไปหาพี่ๆเพื่อนเหมือนเดิมปกตินะคะเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้านค่ะออกไปข้างนอกตูนได้ชื่อใช่ไหมล่ะเราจะโยโย่คุณยายอย่างนี้เหรอหรือยังไง <laughs> พี่ เอ ไอ ถึงจะไม่ไม่ให้ตูนคอมเมนต์นะพอเจอคุณยายคุณสวัสดีน้องสาวเกิ้งค่ะพี่กุ้งมาทูโรสวัสดีค่ะสวัสดีพี่กุ้งนะคะสวัสดีน้องตูนนะคะ หนุ่มใต้แดนอีสานแฟนเพจบอกพี่ดีออนนะคะคกไม้สากไม้โต๊ะกระป๋องแล้วนะ <laughs> เออ พี่แจงบอกว่าส่งใจกดใจค่ะน้อง สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
พี่ลินไป น่าจะไปสนามข้างนอกพี่ลินปั่นเก่งแล้ว พี่ลินก็ปั่นสองล้อได้ไหมพี่ลินอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ อ่า กล้องชัดไหมคะหมู สิทธิ์นามสกุลเหมือนแม่ตูนเลยค่ะนามสกุลเหมือนแม่ตูนเลยคุณยายยูนสวัสดีฟาร์มหน้าบ้านนะคะพี่พิสิทธิ์น้อยสันป่าตองสวัสดีครับคุณยายยูนค่ะค่ะ <laughs> ไม่ได้หลายคำเลยนะวันนั้นนะคะ หนุ่มใต้สวัสดีพี่ประสบโชคนะคะ หลายคำเลยแล้วเราก็ทักทายคุณยายแววนภพัฒน์ทักทายน้องไลล่าค่ะพี่ไลล่าพาเที่ยวส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะขอบคุณแม่น้องทีนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยตูนมานี่ตูนก็ไม่ได้ไลฟ์ตรงเวลาสักวันนะคะ คุณวิเศษด้วยชื่อใช่ไหมล่ะเราจะโยโย่คุณยายอย่างนี้เหรอหรือยังไงพี่ เอ ไอ ถึงจะไม่ไม่ให้ตูนคอมเมนต์นะพอเจอคุณยายเป็นวันเดียวพี่นนท์เป็นวันเดียวเป็นวันเป็นวันนั้นวันเดียว พี่กิ่งแก้วบอกว่าหนุ่มใต้แดนอีสานแฟนเพจสวัสดีครับนะคะเป็นวันเดียว ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายตูนได้นะคะ ลงนะคะอ่าพี่นักการบอกว่าคุณยายไทยสวัสดีครับนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะเดี๋ยวตูนขออนุญาตลงไลน์นะคะเนาะขอบคุณทุก สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ พี่ดีออนบอกว่าสวัสดีค่ะน้องตูนนะคะ อ่าพี่พิสิทธิ์น้อยบอกว่าสวัสดีครับคุณมาดามนารีพากินพาเที่ยวคุณยายไว้นะคะ <laughs> คุณยายไทยบอกว่ามาดามนารีทักทายค่ะนะคะ คุณยายแววสวัสดีนะคะคุณยายแววนะประพัฒน์สวัสดีค่ะพี่ไลล่าสวัสดีพี่ไลล่านะ love love จ้านะคะคุณยายแววณประพัฒน์สวัสดีสามดวงตาค่ะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลย ตูนไลฟ์ตอนนี้ตูนง่วงมากเลยค่ะคุณยายตูนขับรถพาลูกชายไปไปไปเที่ยวมาไปเที่ยวมาขับมาตาจะลืมไม่ขึ้นค่ะเลยต้องกินกาแฟนะคะพี่กุ้งมาตุรสวัสดีพี่ดีออนค่ะ ไปถึงแหล่งเขาแล้วนะไปไปถึงแหล่งเขาเลยเนาะ <laughs> ต้องได้พาลูกออกไปเที่ยวมา เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันเดี๋ยวตูนก็ต้องกลับโคราชแล้วค่ะวันนี้ก็เลยพาลูกไปเที่ยวมานะคะ คุณยายยูนสวัสดีค่ะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะคะหนุ่มคุณยายแววบอกว่าหนุ่มใต้แดนอีสานสวัสดีค่ะนะคะ <laughs> ตูนว่าค่ะพอเช้าขึ้นมาก็หายก็หาย เขาบอก เขาบอกว่าเราใช้คำซ้ำๆเดิมๆไม่อ่าพี่แจงบอกสวัสดีค่ะพี่วันชัยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยตุนมาแค่สี่สิบนาทีดีค่ะฟาร์มหน้าบ้านนะคะ พี่ดิออนสวัสดีพี่ ตุนอ่านถูกไหมคะใช่ใช่วิไลไหมคะพี่วิไลนะคะเนาะอ่าคุณยายแวบอกว่าจ้าเอธนาวดีนะคะอ้าว ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายตูนได้นะคะ สิบสามท่านอยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทุกท่านเลย หนุ่มใต้บอกครับพี่กุ้งนะคะ บ้านพี่ขอตัวไปตลาดก่อนนะคะน้องตูนขอบคุณพี่กี้นะคะขอบคุณพี่ช่างกี้มากๆเลยค่ะ อ่าพี่มาดามนาลีพากินพาเที่ยวนะคะ สามท่านนะคะสามท่านอยู่ด้วยกันขอบคุณนะคะ พี่มาดามจะวนไปซื้อสากนะคะเนาะ อ่า ไป พิพิธภัณฑ์ปลาใช่ไหมคะอ่าไปพิพิธภัณฑ์ปลา คุณยายไทยบอกว่าสวัสดีเพื่อนกอล์ฟนะคะ <laughs> ไปกันสามคนพี่สาวตูนแล้วก็ตูนแล้วก็ลูกชายค่ะ อ่า วันนี้พี่ พี่วิไลใช่ไหมคะสวัสดียามค่ำนะคะสวัสดีค่ะ จ้าเอธนาวดีนะคะ จากคุณยาย อังตูนค่ะผม พี่สาวขวัญสวัสดีคุณเล็กบิวตี้ค่ะพี่เล็กบอกแม่น้องทีสวัสดีค่ะ พี่นักการบอกว่าหนุ่มใต้สวัสดีค่ะผม น้องสาวเกิ้งทักค่ะพี่เล็กพี่ทัศนีสายบุญสวัสดีคุณนักการค่ะพี่ทัศนีสายพันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ตูนไลฟ์ไม่ตรงเวลานะคะเพราะว่าตูนยังไม่ได้กลับบ้านค่ะตูนยังอยู่บ้านพี่สาวที่สมุทรปราการแม่น้องทีนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยตูนมานี่ตูนก็ไม่ได้ไลฟ์ตรงเวลาสักวันนะคะ คุณวิเศษค่ะพี่กุ้งกอดกอดจ้าอ่าน้องสาวเกิ้งพี่แจงนะคะสบายสบายบายพี่แจงสวัสดีค่ะสวัสดีพี่แจงนะคะสวัสดีค่ะน้องตูนแล้วตาก็ยังเหมือนเดิมอยู่ค่ะ <laughs> ตาก็ยังง่วงนอนเหมือนเดิมนะเนาะ ตาเป็นของยายไปซะแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> คุณยายแม่บอกใช่ใช่ค่ะแค่หลักพันก็ดีใจแล้วนะคะเนาะ มันต้องมีสคริปต์อะเนาะคุณยายค่ะเดี๋ยวมันจะมีสคริปต์นะคะคุณยายไทยนะคะ สวัสดีนะคะ พี่จอย สวัสดีค่ะ พี่จอยมาส่งกำลังหาล้อนะคะ พี่กิ่งฟาร์มหน้าบ้านบอกคุณยายยูนสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ตูนยังไม่ได้ไปบ้านพี่ๆเพื่อนอ่าครบทุกบ้านนะคะเนาะตูนมาอยู่บ้านพี่สวัสดีครับ คุณแจงนะคะ พี่เล็กบิวตี้สวัสดีค่ะ พี่แจง พี่แจงกอดคุณทัศนีกอดพี่เล็กค่ะนะคะ คุณค่ะ สวัสดีพี่สาวขวัญนะคะ อ่า พี่สาวขวัญทัศนีสายบุญสวัสดีคุณยายไทยค่ะ คุณยายไทยสวัสดีเพื่อนรอบห้อง สิบสองท่านนะคะ อยู่ด้วยกันตอนนี้สิบสองตูนตาจะลืมไม่ขึ้นนะตาจะปิดตาจะปิดนะคะ <laughs> พี่ประสบโชคสวัสดีครับ อ่า คุณสราวุธนะคะจอยบอกช่างกี้สวัสดีจ้านะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยตูนเปิดบ้านไม่ตรงเวลาค่ะ วันนี้พาลูกออกไปเที่ยว <laughs> ที่โคราชแล้วก็จะได้ไปทักทายพี่ๆเพื่อนเหมือนเดิมนะคะเนาะช่วงนี้เป็นช่วง <laughs> ออกมาพักนะออกมาพักค่ะ ได้มีเวลาพักอยู่คุณฟาร์มหน้าบ้านนะคะ ทักทายคุณฟาร์มหน้าบ้านค่ะ แม่น้องทีสวัสดีฟาร์มหน้าบ้านค่ะ คุณยายยูนกอดกอดคุณยายแวว พี่กิ่งฟาร์มหน้าบ้านบอกว่าสวัสดีค่ะไปเที่ยวมานะคะเนาะพี่ช่างกี้บอกภูผาทักทายค่ะ